กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เข้ามาหับส้ม ช่องน้องอาเนยได้พี่น้องเด้อมาน้องอาเนยกับเฮ็ดเมนูยังมันมาเบิ่งนำกันพี่น้อง เมนูปิ้งซีนพี่น้องเอ้ยมาน้องอาเนยสิป่นเนาะ น้องอาเนยก็สิป่นเอา มาเบิ่งว่าวิธีป่นซีนงัวของแม่น้องอาเนยเนี่ยเป็นแนวใดเนาะ ป่นซีนงัวเฮามันสิเป็นแนวใดก็มาเบิ่งมาลุ้นนำกันว่า วิธีของไผของมันเนาะพี่น้อง คือกับเมนูของแม่น้องอาเนย เอามาปิ้งก่อนที่มันสิป่น เอาปิ้งไว้ก่อนเนาะ น้องเนยปิ้งปิ้งสองเตาไปเลยพี่น้อง <laughs> ว่าเตาเดียวอย่าประท่านกินเนาะเห็ดสองเตาไปเลย
เดียว
พี่น้องเขากำลังสิเริ่มเห็ดแล้วเนาะเขาก็ต้มน้ำปลาแดกซุปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอาก็สิมาเริ่มผักซีดมัน พี่น้องเนยก็สินั่งดีๆ เอาปิ้งซุปเรียบร้อยแล้วก็สิมาซอยเนาะ ซอยน้อยๆแน่เพราะว่าเฮา สิตำป่นเด้ อันนี้คือเป็นซีนงัวเด้อพี่น้องเป็นเนื้องัวเด้อนี่เด้อ ตอนนี้ฮะกับพ่อเนาะ เขากับปิ้งปลาน้ำพร้อมเนาะ ปิ้งปลาขอพร้อม แต่ละมื้อแม่น้องกันเนยกับบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะแม่น้องกันเนยกะ อุคลุกไปนำครอบครัวนี่แหละแต่ละมื้อก็ได้ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ สู่ๆหลายๆคนกิน เบิ่งใกล้ อุ้ยสมาหอมเถอะเด้ ผู้ซอยก็อยากนำอยู่แต่ว่า หากินบัดแล้วเนาะ <laughs> หอมไปตาแซ่บเถอะเด้ ข้าวเหนียวก็ติบใหญ่ๆเนาะ มาเด้อพี่น้องป้าลุง น้าบ่าวสาวเด้อมากินนำกันเด้อ มากินซีมือแม่น้องอาเนยเนี่ยเด้อ <laughs> อาหารบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ ป่นแจ่ว กิน อามีด โอ้ยน้องอาเนยก็เสียวมือพี่น้องเอ้ยมีดก็คมๆพุ่นน่ะ เอาปัดหั่นไว้แน่เนาะ เพราะว่าหั่นไว้เนี่ยก็ แต่เฮาก็ โอ้ยสิว่าพี่น้องเอ้ยไปทำงานหมู่อยู่กรุงเทพแห่งกาว เฮ็ดงานแห่งก็ไว้แล้วมีดใหญ่ๆเฮาหั่นน่ะ วึบวึบวึบไปโลด ว่าสิออกเก็บบักแตงน้อยมากินกับป่นซี้นก็บ่ได้ออกพี่น้องเอ้ยฝนตกห่ำ เฮาก็บ่ได้ออกมาให้มาหน้าซ้ำนี่ ยังอุกพลุกกับเฮ็ดอยู่ครัวกินอยู่เนาะพี่น้อง เอาก็สิพ่อเนาะอันนี้เอาไว้ป้อนสาวหัวแตกเพิ่นพี่น้อง น้องอาเนยจอมซน อันนั้นสิป่นมันสิเผ็ดเพิ่นสิกินบ่ได้เนาะเฮาเอาปิ้งไว้ป้อนเพิ่นนำ เบิ่ง เอาได้จ้ะ เราต้องตำให้มันแหลกหน่อยเนาะ ตำเนื้อซีนให้มันละเอียดแน่ มันป่นเฮาสิต้องตำให้มันละเอียดแน่จั่งสิมาปรุงเครื่องใส่บัดนี้ ตำแห้งแหน่เนาะพี่น้อง <laughs> เพราะว่ามันบ่แห้งมันก็สิบ่เละหั้นเด้ น้องเนยกำลังสิเริ่มป่นเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็คือสิใส่น้ำปลาแดกก่อนเนาะ น้ำเอาเติมหน่อยหนึ่งเนาะ ซี้นก็หลายเติบ <laughs> โอเค อันนี้คือต้นหอมเนาะพี่น้องหอมเฮาสิรวมเม็ดนั่นน่ะเนาะแล้วก็เฮาซอยหัวข่าใส่นำผักมุนๆหัวข่านี่ แล้วก็สิใส่ อันนี้คือหมักถั่วพี่น้องหมักถั่วใส่พร้อม จะได้แซ่บๆเนาะ ใส่บักพริกผงหน่อยหนึ่ง พริกผงก็บ่อยากเผ็ดแห้งปานใดดอก โอ้ย <laughs> ผงนวดพวกใหญ่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ใส่ชูรสนำเนาะ อันนี้คือป่นซี้นงัว วิธีป่นซี้นงัวของบ้านนอกก็แบบนี้แหละพี่น้อง น้องเนยสิซิมกันเด้อ อืม เติมน้ำปลาไปหน่อยหนึ่ง แซ่บๆพี่น้องเอ้ย เอาไปลุงเบิ่งใกล้ๆดูอื้อหน้าตา หน้าตาพี่น้อง แซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บ นี่คือเรียบร้อยแล้วเนาะ พี่น้อง ป่นป่นซี้นงัวเนาะเฮาบ่ได้ใส่ข้าวคั่วเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า บ่แม่นลาบถ้าลาบต้องใส่ข้าวคั่วพี่น้องมันน้องอันนี้บ่ได้ใส่ข้าวคั่วอะไร พี่น้องอันนี้ก็สิตักแบ่งลงวัดนำเนาะลงจำหัน นี่คือสิเอาลงวัด เฮาก็สิตักอยู่ตักกินแหน่เนาะ นี่ก็ได้ แม่น้องอาเนยก็มาย่ำหมักแตงต่อพี่น้อง ที่เฮ็ดบักตำหมักแตงน้ำนี่เนาะ แตงกวาพี่น้อง ที่ยำก็แม่น้องอาเนยง่ายๆ <laughs> ตัดจึกตัดจึกลงเลย ตำแตงเด้อ เมนูแม่น้องอาเนยมื้อนี้มีหลายอย่างอยู่ เอาก็สิเฮ็ดลงวัดน้ำเนาะ มันกำหัน ตำแตงเป็นน้ำจั่วๆก็ได้พี่น้องเลยแซ่บกัน อืม ตำแตงพี่น้อง มันย่ำไปที่เรียบร้อยเนาะ โอ้ย ขอโทษนะลุงนะ ว่างแห้งโพด รุดมือ ก็ใส่ซีอิ๊วขาวทำได้วิธีของแม่น้องอาเนยน่ะ ซีอิ๊วขาวนำ แล้วก็มีน้ำปลาหน่อยนึงเนาะ แล้วก็ใส่ปลาแดกน้ำ
อ้าว
ป้าปลาลุงเอ้ย ไปตาแสบตานัวเถอะปลาลุงนี่ตำแตงของแม่น้องอาเนยจ้ามาเด้อมากินน้ำกันเด้อ อ่า พี่น้องคลิปนี้ก็ส่งมาพากว่าแต่น้องแม่น้องอาเนยก็สิได้ลาพี่น้องไปละเด้อคลิปหน้าวิดีโอหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอาเนยนะพี่น้องสบายดี